สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช เกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน ว่าเจ้าหนี้กำลังที่จะเตรียมฟ้อง อยากโอนทรัพย์ยังไงที่จะไม่ต้องถูกเพิกถอน โอนยังไงที่จะไม่ต้องไปติดคุกเพราะโดนคดีอาญาด้วยช่วงนี้ก็เชื่อว่าหลายคนนะฮะ กำลังเตรียมที่จะถูกเจ้าหนี้ฟ้องถูกเช็คบิล ทีนี้หลายคนก็ยัง สงสัยนะฮะว่าการที่ว่าเจ้าหนี้หลังจากที่เขาฟ้องแล้วเนี่ย คำพิพากษาเขาเนี่ยจะสามารถนำมายึดทรัพย์ได้ไหมยึดทรัพย์ผัวเมียได้ไหม ทรัพย์สินได้มาก่อนสมรสจะยึดได้ไหม หรือจดทะเบียนหย่าแล้วก็มีการโอนทรัพย์วนมาเป็นของภรรยาเจ้าหนี้จะตามมายึดได้ไหม โทรถามเข้ามาเยอะนะฮะถามแม้กระทั่งว่าพี่อานนท์ถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้ฟ้องมาผมหย่ากับเมีย แล้วทีนี้ทรัพย์ที่ได้มาหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหนี้จะยึดได้ไหม ก็ยังเป็นปัญหาที่ยังสงสัยนะฮะหรือแม้กระทั่งว่าผมไม่ได้จดทะเบียนกับเมีย ทรัพย์เป็นชื่อเมีย เจ้าหนี้ฟ้องแล้ว เขาจะมายึดทรัพย์ของภรรยาผมได้ไหมมีลูกด้วยกันแต่งงาน ไม่ได้แต่งงานนะฮะแต่มีลูกด้วยกัน ผมแยกกันอยู่ดีไหมพี่แล้วทรัพย์ที่เป็นชื่อของเมียที่ไม่จดทะเบียนเนี่ยจะมายึดได้ไหม เหล่านี้ก็เป็นปัญหานะฮะสุมอยู่ในอกตอนนี้เชื่อว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยหลายคนแบบจุกอยู่โดนเจ้าหนี้เตรียมที่กำลังจะเช็คบิล ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้ธนาคารหนี้สินเชื่อรถยนต์หนี้ไฟแนนซ์หรือเจ้าหนี้เงินกู้รายวัน นะฮะนอกจากนั้นยังมีปัญหาถามเข้ามาอีกนะฮะว่าพี่อานนท์ เจ้าหนี้จะฟ้องแล้วผมโอนทรัพย์หนีตอนนี้โอนรถหนีโอนมอเตอร์ไซค์หนี ผมจะโดนคดีฉ้อโกงเจ้าหนี้ไหมครับพี่อันนี้คือคนประเภทมีความรู้ขึ้นมาหน่อย นะฮะเคยฟังทนายอานนท์บรรยายก็บอกว่าข้อหาฉ้อโกงเจ้าหนี้โทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท อันนี้คือเริ่ม มีความรู้พื้นฐานนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นความรู้ที่ถูก นะฮะไม่ว่าจะเป็นการโอนทรัพย์หนีเจ้าหนี้เจ้าหนี้สามารถฟ้องเพิกถอนกลฉ้อฉลได้ นะฮะเอาทรัพย์กลับมาเป็นของลูกหนี้แล้วเข้ายึดได้ ทรัพย์ซึ่งได้มาในระหว่างเป็นสามีภรรยาก็สามารถยึดได้อันนี้เข้าใจถูกต้องแต่วันนี้เดี๋ยวทนายอานนท์จะมา cover ให้เอาแบบกระชับอันดับแรกนะฮะเรามาดูในส่วนของทรัพย์ก่อนทรัพย์ที่ยึดได้นะฮะหลายคนก็พอมีเบสิกความรู้นะครับว่าทรัพย์ที่ยึดได้คือเป็นทรัพย์ซึ่ง ได้มาในระหว่างสมรสกรณีสามีไปกู้ยืมภรรยาไม่รู้แต่ชื่อทรัพย์เป็นของภรรยาได้มาในระหว่างสมรส อันนี้เจ้าหนี้ยึดได้ นะฮะเจ้าหนี้ยึดได้เพราะว่าเป็นทรัพย์ซึ่งได้มาในระหว่างสมรสกฎหมายสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นสินสมรส เจ้าหนี้สามารถยึดได้แต่ในขณะเดียวกัน ในส่วนของภรรยาถ้าไม่ได้ไปเซ็นรู้เห็นยินยอมสามารถร้องกันส่วนได้ครึ่งหนึ่ง นะฮะแต่ถ้ากรณีไปเซ็นยินยอมหรือเซ็นเป็นพยานเขายึดได้หมด นึกภาพออกไหม นะไปกู้เงินธนาคารนะฮะสามีเป็นคนกู้ ตัวภรรยานะฮะไปด้วยเซ็นยินยอมเซ็นเป็นพยานนั่นคือสามีภรรยารู้เห็นยินยอมทรัพย์ซึ่งได้มาจากสินสมรสตรงนี้เขายึดไปได้หมดเลย แต่ถ้ากรณีภรรยาไม่ได้ไปสามีไปกู้แบงก์กู้ธนาคารไม่ได้เซ็นยินยอมด้วย ภรรยาสามารถร้องกันส่วนได้ครึ่งหนึ่ง นะฮะต้องยื่นขอกันออกมาอาจจะเป็นกันที่ดินนะฮะถ้ากรณีแบ่งเป็นสัดส่วนหรือกรณีกันเงินที่ได้จากการขายตัวนี้ก็สามารถยื่นร้องเข้าไปที่สำนักงานบังคับคดีได้ ส่วนทรัพย์ซึ่งเป็นมรดกของภรรยาที่รับมาจากแม่นะฮะโดยที่ว่าไม่ได้ระบุว่าเป็นสินสมรสตรงนี้เป็นสินส่วนตัวของภรรยา นะถ้าสามีไปกู้หนี้ยืมสินมาโดยที่ภรรยาไม่รู้เจ้าหนี้ยึดไม่ได้นะฮะเพราะว่าในทะเบียนของที่ดินเขาจะเขียนว่ารับการให้มาจากมารดา อันนี้เจ้าหนี้ตามยึดไม่ได้ตรงนี้สบายใจได้เปราะหนึ่ง แต่ในส่วนของสามีภรรยาซึ่งไม่ได้จดทะเบียนนะฮะตรงนี้ถ้ากรณีใส่ชื่อภรรยานะฮะโดยภรรยาไม่ได้ไป ค้ำประกันหรือไปร่วมรู้เห็นยินยอมหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นคนคนละคนกันนะฮะเจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะตามข้ามมายึดของภรรยาซึ่งไม่จดทะเบียนได้ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นช่องว่างของกฎหมายนะฮะเนื่องจากว่าทะเบียนมันไม่ได้ผูกกัน เจ้าหนี้จึงไม่สามารถที่จะมายึดทรัพย์ของอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยานอกสมรสไม่ได้จดทะเบียนแม้นจะมีลูกก็ช่างที่ถามพี่อานนท์เข้ามาบอกพี่ผมไปจดรับรองลูกเขาจะตามมายึดทรัพย์ของภรรยาผมได้ไหมหรือเป็นข้อสันนิษฐานไหมว่าผมอยู่กินร่วมกันแต่งงานแต่ไม่จดทะเบียนแต่ใช้ชีวิตร่วมกัน ฉันสามีภรรยายึดได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้นะฮะกฎหมายถือว่าต้องยึดตามเอกสารของทางราชการ หากไม่มีข้อมูลยืนยันว่าจดทะเบียนสมรสหรือเป็นทรัพย์ซึ่งได้มาในระหว่างจดทะเบียนสมรสหรืออยู่กินร่วมกัน หรือเป็นเจ้าของร่วมตรงนี้ไม่สามารถไปยึดทรัพย์ของภรรยานอกสมรสได้ ส่วนปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ถามทนายอานนท์เข้ามานะฮะ พี่หลังจาก เจ้าหนี้ฟ้องผมกับภรรยาจดทะเบียนหย่ากัน นะทรัพย์เป็นชื่อของภรรยาตรงนี้เจ้าหนี้จะมายึดได้ไหมครับพี่ ต้องบอกว่านะฮะเขาไม่ได้ดูวันที่คุณหย่ากันแต่เขาดูวันที่คุณเอาทรัพย์เข้ามา ถ้ากรณีว่าทรัพย์ตรงนี้เข้ามาในช่วงที่คุณจดทะเบียนสมรสต่อมาคุณมาหย่าเขายึดได้เหมือนเดิมฮะเขาดูวันที่ทรัพย์เข้ามา นะครับแต่ถ้ากรณีคุณหย่ากันแล้วถึงได้ทรัพย์ตรงนี้มาตรงนี้เขาไม่สามารถที่จะยึดได้เขาไม่ได้ดูวันหย่า ดังนั้นใครที่มีความคิดบอกเฮ้ยเจ้าหนี้จะฟ้องไปจดทะเบียนหย่ากันเขายึดได้เหมือนเดิมเขาไม่ได้ดูวันที่คุณหย่าณเวลาฟ้องพี่ผมหย่าก่อนที่เขาจะฟ้องนะเขายึดของภรรยาผมได้ไหมเขาไม่ได้ดูวันหย่าผมบอกแล้วเขาดูวันที่คุณได้ทรัพย์มาถ้ามันได้เข้ามาในระหว่างที่ทะเบียนสมรสเนี่ยมันมีผลอยู่นั่นคือสินสมรสเขายึดได้ ดังนั้นการหย่าถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ นะฮะมีประโยชน์ในส่วนที่ว่าหลังจากที่คุณหย่าแล้วทรัพย์ที่ได้เข้ามาก็คือมันจะแตกแยกกันไม่ได้เป็นของสินสมรสนะครับตรงนี้ก็ต้องมา ดูอีกทีนึงนะฮะว่าคุณหย่าไปแล้วคุณจะเอาทรัพย์มาเข้าของฝ่ายผู้หญิงนะฮะถ้ากรณีว่าเขาตามสืบได้นะครับเขาก็สามารถที่จะเพิกถอนได้ นะว่าเพราะเป็นการนิติกรรมฉ้อฉลในส่วนของการที่ การจดทะเบียนโอนทรัพย์สิน นะฮะก่อนหน้าที่เจ้าหนี้จะใช้สิทธิ์ฟ้องทางศาล ตรงนี้ถามว่าโอนไปแล้วเจ้าหนี้ไปเพิกถอนเอากลับคืนมาได้ไหม ในเรื่องนี้นะฮะมีหลักของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะเขากำหนดไว้ โดยกำหนดไว้ในมาตรา237นะฮะเขาบอกว่าเจ้าหนี้ชอบที่จะร้องขอให้ศาล สามารถเพิกถอนได้ซึ่งนิติกรรมใดๆอันลูกหนี้กระทำขึ้นโดยรู้อยู่ว่าทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ นะครับเว้นแต่ว่านิติกรรมนั้นผู้ได้ลาภงอกแก่การนั้นไม่ได้รู้ถึงข้อความจริง แต่กรณีว่าเป็นการยกให้โดยเสน่หาเพียงลูกหนี้รู้ฝ่ายเดียวก็เพียงพอแล้ว นะฮะกฎหมายเขาเขียนอย่างนี้ ดังนั้นถ้าตามหลักกฎหมายตรงนี้ก็คือว่า เจ้าหนี้นะฮะต้องเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาแต่ก็มีฎีกาออกมานะฮะว่าแม้จะยังไม่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเป็นเจ้าหนี้ซึ่งกำลังจะใช้สิทธิ์หรือ ติดตามหนี้แล้วลูกหนี้มีการโอนไปให้แม่โอนไปให้ลูกสะใภ้โอนไปให้หลาน นะฮะถ้ากรณีว่าเจ้าหนี้เขารู้เขาก็ยื่นฟ้องเพิกถอนเขาเรียกว่าฟ้องเพิกถอนกลฉ้อฉลซึ่งทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ สามารถที่จะเพิกถอนนิติกรรมตัวนี้กลับมาเป็นของลูกหนี้แล้วยึดได้ นะฮะ แต่ถ้ากรณีว่าเป็นการทำนิติกรรมซื้อขายให้คนนอกนะท่อนที่แปลเนี่ยนะซื้อขายให้คนนอกแล้วคนนอกเขาไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ คุณเป็นหนี้เป็นสินอะไรเนี่ย ถือว่าคนนอกได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายนะฮะถ้าเป็นกรณีซื้อขาย ไม่สามารถฟ้องเพิกถอนได้ แต่ถ้ากรณีว่าเป็นการยกให้โดยเสน่หานะฮะเพียงแต่ว่าลูกหนี้คนโอนรู้ฝ่ายเดียวก็เพียงพอที่จะเพิกถอนแล้ว คำว่าฉ้อฉลนะฮะรู้อยู่ว่าตัวเองน่ะโอนทรัพย์ไปแล้วไม่มีทรัพย์อื่นที่จะให้เจ้าหนี้มาติดตามยึดทรัพย์เขาเรียกว่าเป็นนิติกรรมโดยรู้อยู่ว่าเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ สามารถที่จะฟ้องเพิกถอนได้นะฮะ หลายคนก็บอกพี่อานนท์ครับถอนได้ภายใน1ปีใช่ไหมครับก่อนที่เขาฟ้อง ถ้าเกิดว่าผมโอนไปก่อนนะฮะเจ้าหนี้เขาฟ้องไม่ได้ใช่ไหมพี่ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าศาลมองดูว่าในส่วนของการที่จะเพิกถอน โดยปกติอายุความในเรื่องนี้เขากำหนดว่า1ปีนับแต่รู้เรื่องนะฮะแต่ทั้งนี้ไม่เกิน10ปีนับแต่ทำนิติกรรม ตรงนี้ต้องมาดูว่าเจ้าหนี้เขารู้ไหมว่าคุณโอนนะถ้าเขาโอนเขาต้องฟ้องภายใน1ปีถ้าเขารู้แต่บอกเฮ้ยผมไม่รู้ผมอยู่ต่างจังหวัดไม่เคยตรวจสอบเลยนะฮะหรือไม่เคยทราบได้เลยว่าคุณมีการโอนไป ตรงนี้ต้องถืออายุความ10ปี นะฮะถืออายุความ10ปีที่จะสามารถฟ้องเพิกถอนได้นั่นก็คือแม้จะเกิน1ปีเขาก็ถอนได้เพราะเขาไม่รู้เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาไม่เคยไปตรวจสอบนะฮะ เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอายุความการเพิกถอนนิติกรรมฉ้อฉล นะก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีผมบอกแล้วว่าไม่จำเป็นที่เจ้าหนี้เขาจะต้องฟ้องแล้วถึงจะเพิกถอนได้แม้นยังไม่ฟ้อง นะฮะศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่าแม้นยังไม่ฟ้องแต่มีการติดตามทวงหนี้เพื่อที่จะดำเนินการแล้วลูกหนี้ก็มีการโอนทรัพย์หนีนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งกำลังฟ้องอยู่แล้วก็ส่งหมายไปเรียบร้อยแล้วมีการโอนหนีศาลก็ถือว่าลูกหนี้รู้หรือควรจะรู้แล้วว่าเจ้าหนี้ติดตามหนี้แต่มีการทำนิติกรรมโอนหนี เว้นแต่ว่าในตอนนั้น หนี้เรายังไม่เสีย นึกภาพออกไหมหนี้เรายังส่งปกติไม่ขึ้นเครดิตบูโรมีการส่งตามงวดเจ้าหนี้ยังไม่ใช้สิทธิทางศาลตรงนี้ก็ต้องถือว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีพฤติกรรมที่เจ้าหนี้เขาจะติดตามหนี้หรือฟ้องร้องหรือเป็นหนี้เสีย หรือรู้อยู่ว่าเป็นหนี้ที่จะสูญเสียโดยที่ว่าโอนทรัพย์หนี อีกกรณีหนึ่งก็คือว่ากรณีว่าเป็นการกู้ธนาคารพวกจำนำจำนองซึ่งมีหลักทรัพย์ประกัน นะฮะซึ่งมีหลักทรัพย์ที่ไปค้ำประกันแต่มีที่หลายแปลงเอาไปประกัน2แปลงอีกแปลงหนึ่งไม่ได้ประกัน เหล่านี้นะฮะถือว่าทรัพย์ซึ่งประกันอยู่กับเจ้าหนี้การที่เรามาโอนแปลงซึ่งไม่ได้เป็นหลักประกันจำนองเนี่ย ไม่ได้ถือว่ารู้อยู่ว่าเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ เพราะหลักทรัพย์ที่เราไปประกันไว้มันอาจจะขายได้มากกว่านะฮะท่วมหนี้ก็ได้แสดงตรงนี้คุณไม่ได้ฉ้อฉลเพราะทรัพย์ตรงนี้มันมีหลักประกันอยู่ที่ธนาคาร ฉะนั้นบรรดาหนี้ธนาคารนะฮะก็จะมีหลักประกันอยู่การที่เรามาขายหนี้นอกตรงนี้ ก็ถือว่ายังไม่เสี่ยงที่จะถูกเพิกถอนเรื่องสุดท้ายที่ถามเข้ามาบอกว่าห่วง ผมโอนไปผมจะติดคุกไหมครับ อันนี้คือคนที่ถามเข้ามาเขามีความรู้ไง กรณีโอนทรัพย์หนีใน ช่วงที่เจ้าหนี้เขาใช้สิทธิ์ฟ้องทางศาลแล้วเขาเรียกว่าฉ้อโกงเจ้าหนี้ซึ่งกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 เขาระบุเลยว่าผู้ใดเพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ของตนได้รับชำระหนี้ซึ่งเจ้าหนี้จะใช้สิทธิ์ทางศาลหรือใช้สิทธิ์ทางศาลแล้วนะฮะยักย้ายถ่ายเทเสียซ่อนเร้น โอนไปให้ผู้อื่นก็ดีหรือแกล้งให้ตนเป็นหนี้อันไม่เป็นความจริงก็ดีถือว่าเป็นการฉ้อโกงเจ้าหนี้ต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท ตรงนี้ถามว่ามีหลักยังไง การที่เราโอนทรัพย์หนีโดยที่เจ้าหนี้ใช้สิทธิ์หรือจะใช้สิทธิ์นั่นคือเจ้าหนี้ต้องมีหนังสือแจ้งมาแล้วว่าจะฟ้อง นะฮะหรือทวงหนี้มาแล้วหรือเขาตามเร่งรัดหนี้แล้วแล้วคุณมีการไปโอนขาย นะฮะโดยที่คุณไม่มีทรัพย์อื่นก็คล้ายๆคดีเพิกถอน กลฉ้อฉลเมื่อกี้แต่ตรงนี้คือคดีอาญาที่ควบคู่ นะฮะโอนไปให้ทรัพย์โอนไปให้ญาติพี่น้องโอนไปให้ลูกสะใภ้โอนไปให้หลานโอนไปให้ลูกชายนะฮะโดยเจ้าหนี้เขามีโนติสมาแล้วเตรียมที่จะฟ้องแล้วตรงนี้ถือว่าฉ้อโกงเจ้าหนี้เลยนะฮะแล้วติดคุกทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้และคนที่รับโอน ถือว่าร่วมกันเพราะกฎหมายตัวนี้ใช้ว่าผู้ใดเพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ของตนหรือผู้อื่นได้รับชำระหนี้โอนไปเสียยักย้ายถ่ายเท นั่นคือกรณีโอนรถให้พี่สาวสมมติเจ้าหนี้ฟ้องมาแล้ว นะฮะหรือกำลังจะฟ้องโนติสมาโอนรถให้พี่สาวเจ้าหนี้เขาอาจจะฟาดมาทั้งตัวลูกหนี้และพี่สาวเป็นจำเลยที่1เป็นจำเลยที่2ฐานฉ้อโกงเจ้าหนี้ได้ นะครับการโอนให้บุคคลซึ่งใกล้ชิดเสี่ยงเว้นแต่ว่าโอนไปนะฮะกรณีว่าเป็นการโอนเพื่อไปทำธุรกิจโอนเพื่อไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้อื่นซึ่งมีอยู่จริงและเป็นหนี้ซึ่งเกิดก่อน โอนขายไปเพื่อนำเงินมาประกอบธุรกิจโดยไม่ได้เจตนาที่จะโกงเจ้าหนี้แต่ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะฮะโอนเพื่อเอามาสร้างธุรกิจเอามาเสริมธุรกิจเอาไปใช้เจ้าหนี้ใช้หนี้รายอื่นเหล่านี้นะฮะก็ถือว่าไม่ได้เป็นความผิดฐานฉ้อโกงเจ้าหนี้ ไม่ใช่บอกเฮ้ยเจ้าหนี้ฟ้องมาแล้วกูทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยบอกเฮ้ยไม่ใช่ นะฮะก็ยังสามารถที่จะโอนได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าคือเราต้องไม่มีเจตนายัก นะฮะไม่มีเจตนาโอนยักย้ายถ่ายเททรัพย์แต่เราเพื่อไปใช้ประโยชน์ในทางธุรกิจจริงๆนะฮะส่วนอายุความในการฟ้องนะฮะ3 เดือนนับแต่รู้เรื่อง ในคดีฉ้อโกงเจ้าหนี้เจ้าหนี้รู้เรื่องแล้วไปตรวจสอบที่ขนส่งทราบว่ามีการโอนรถ3 เดือนเจ้าหนี้ต้องแจ้งความ เกิน3 เดือนไปขาดอายุความ เว้นแต่เจ้าหนี้ไม่ทราบเลยว่ามีการโอนไม่ได้ตรวจสอบ นะฮะแต่เพิ่งมาทราบหลังจากโอนไปแล้ว4 ปีแต่เมื่อทราบแล้วแจ้งภายใน3 ปีก็ต้องถือว่าอยู่ในอายุความ เพราะว่าโทษข้อหาฉ้อโกงเจ้าหนี้จำคุกไม่เกิน7 ปีอายุความคือ10 ปี นะฮะแต่ถ้าเขารู้หรือมีหลักฐานว่าเขาควรจะรู้แล้วนะฮะแต่เขาแจ้งความเกิน3 เดือนนั่นก็คือขาดอายุความในการติดตามฟ้องฉ้อโกงเจ้าหนี้ นะ แต่ในส่วนของคดีแพ่งและคดีอาญาต้องแยกให้ออกนะฮะกรณีว่าเป็นการจำนำจำนองกู้ยืมเช่าซื้อไฟแนนซ์หรือแม้กระทั่งบัตรเครดิตต่างๆเหล่านี้ถ้าฟ้องมาเขาจะถือว่าเป็นแค่คดีแพ่ง ติดตามยึดทรัพย์มาขายใช้หนี้ถ้ากรณีว่าไม่มีทรัพย์อะไรก็ได้แต่ตัวเลขไปไม่ต้องตื่นเต้น นะฮะนอกจากว่าเป็นพวกคดีฉ้อโกงเจ้าหนี้หรือเป็นคดียักยอกทรัพย์คดีลักทรัพย์อันนั้นเป็นคดีอาญาซึ่งมีโทษจำคุกแต่ในส่วนของคดีที่ผมเล่าเมื่อกี้นะฮะบัตรเครดิตกู้ยืมจำนำจำนองธนาคารอะไรเหล่านี้เป็นแค่คดีแพ่ง หลายคนโทรมาถามทนายอานนท์ผมก็ต้องถามก่อนนะฮะว่ามีทรัพย์ไหมมีที่ดินเป็นชื่อเราไหมมีรถเป็นชื่อเราไหมถ้าไม่มีก็คือเป็นแค่คดีแพ่งไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องติดคุก นะเขาไม่จับคุณไปติดคุกหรอก นะครับตรงนี้เขาก็ได้แต่ตัวเลขไปนะ ดังนั้นต่อไปเจ้าหนี้จะฟ้องเราก็ต้องดูว่าฟ้องในเรื่องไหนเป็นคดีแพ่งคดีอาญา มีสาระดีๆก็เดี๋ยวทนายอานนท์มาเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ